ไปกินน้ำแน่
โอ้
อืม
อุ้ยกินน้ำแน่กินน้ำแน่
โอ้
มันสิแห้งค่ะ
ทำไมดีๆตี
มันจะแสบแท้ กินคำหน่อยหน่อย
ใกล้จอยจ้าปกติไม่ผล
เอาป่า
อืม
ป่าเขาบอกว่าคำหน่อย
อืม ลุง
อืม
เล็กรุด
อืม
เสียเงินอีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องครับมื้อนี้อุ้ยได้น้องจา อยากกินพี่น้องไทยแน่
ไม่
ว่าน้องจากินมักอยากกินหยัง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ตำซั่วกุ้งสดพี่น้องครับ
ใช่แล้วคะ
อืม่ เจอเนี่ย เบียร์ เบียร์ โอ้กูเมื่อยเลยเนาะ โอ้เตึงตึงก็ดี เบียร์เอ้ย
เย่เลยก็ฮะ
เบียร์ มาซื้อเบอร์มาถ่ายคลิปเลยเว้ยถ่ายคลิปไปเขาเนี่ยเอ้ย เออ โอ้ยแสบๆนุ่มกันครับ
กินกุ้งสองตัวบ่ได้กินโดนละจ้าว่าอยากค่ะ อืมอืม
อืม
ราดน้ำช่ำๆคือบ่ช่ำ โอ้ย
สุดยอด โอ้ กินไหม
อืม
มาพี่น้องมาแซ่บกันครับผม
อืม ครับ
แซ่บตัวเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม
ว้ายมันต่ำแซ่บแท้โว้ย ป๊าด นี่ไผเสียบไผเสียบ
อย่าอย่าอย่า กินได้ดี
อืม
ทำทานอย่าง
อืม จอคะคุณสูงนะจริง
อยู่มีเลย
อืม
บ่มี
อืมนึกน้องค่ะ
บ่มีครับ บ่มีหัวยังไง พี่น้องมามา อืม
เอาลุงเสร็จหยัง
เหนื่อยเหนื่อย
อืมแคบหมู
อืม
อือหือ
กุ้งหวานเนาะ
ว่า อืม
หวานแห้งกุ้ง คือหนักเลยเนาะหนักยังข้างหลัง
หนักหยัง
โอ้ เส้นมันหนักอู้เส้นหนักเลย แต่มันห่อทองคำมาบ่ เส้นมันหนักอยู่เลย อืม
อืม อืมจ้ะ ม่วน อืม มาเด้อจ้าพี่มากินนำกัน อืม
ดีล่ะตัวยังไงเนาะ
ไม่แซ่บ
โอ้ยเหียเหียเหีย
อืม
แบบเนาะ
อืม
อืม ฮ้อนนี่ตำเผ็ดๆใส่กันนะพี่น้อง เผ็ดตัวเผ็ดใส่กันจะแซ่บล้น อืม
ไปกินน้ำแน่
อืม
อุ้ยกินน้ำแน่กินน้ำแน่
โอ้ย
มันสิแห้งค่ะ
ทำไมดีๆตี
จะแซ่บแท้ กินคำหน่อยหน่อย
ไก่จอยจ้าปกติไม่ผล
เอาป่า
อืม
ป่าเขาบอกว่าคำหน่อย
อืม อืม อืม
ป่าก็บอกว่าคำหน่อย
ทำหน่อยหน่อยนึงนะเดี๋ยว ข้ามก่อน
อืม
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 โห เต็มจอผู้เดียว
อืม แบบ เอ้ยเดี๋ยวเบิร์ด
อืม
โอ้
ไม่ใช่เลยล่ะ
เต็มจอผู้เดียว อืม
ก็ลืมใส่
สิมั่นใจว่างามเนาะ
ก็ธรรมดาคนมันสวยอ่ะ
บ่สู้ บ่สู้ร้านข่อยดอก สิมาสู้ร้านข่อยจั่งใดนี่
แมน
แม่นบ่ลูก
แมนลุง
เทื่อหน้ามึงต้องเข้าข้างลุงสิบอกให้ถ้าอยากให้ลุงญ้อง
ลุงมันหยองคือเพื่อนกันหยองจากคือเก่า
<laughs> อืม เสียงนก
ลุง
อืม
เล็กรุด
อืม
เสียเงินอีกแล้ว
เป็นหยัง
เล็กรุด
เป็นหยังคือแบบ
กิน วางอยู่
<coughs> กินนี้ได้บ่กินนี้ได้บ่
กินอีกได้เหรอ
นะ
กินต่อเลยเหรอ
<laughs> เด็กรถก็เสียเงินบ่ได้นี่
เสียแล้วเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดยากว่าซ่าเฮ็ดเฮ็ดหยัง อืม
งามเนาะ
<laughs> ดัดฟันซื่อๆก็ว่างามพี่น้องเอ้ย
สองทาง
เสียหลายบ่เสียเงิน
เมื่อหลายดอกฮะหลายก็อย่างอยู่เบยลูกกระปากของมันเลย ลุงเอาเลย อยากกินเสร็จ
หืม อยู่ซื่อก็เหล็กหลุดเนาะ
อยู่กับเสียเงินอีกละ เสียหรือเศร้า มันยังใดมาคือเก่า
<laughs> มันยังได้มาฟรีดอก เฮ็ดไปสิบ่ได้หยุดกินเป็นปีพุ่นบ่อืม ไม่ยังล่ะไฟไหม้เหรอ เที่ยวทางมันโศกเนี่ย
โกงของอ่ะตั้งหลาย
มันจะกลับป่าหลานสั่ง
สงกรานต์เนาะ เพราะว่าของมันก็ต้องมีแหละเนาะ
มันกระโดดกระเดือก
อืม อเมริกา อืม
อืม อืมพี่น้อง เรื่องมันจะชูมา คนหนึ่งก็เล็ก คนหนึ่งก็เริ่มเลยจูมาคนหนึ่งก็เล็กรุด เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ เอาเนี่ยแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องน้องพี่น้องเนาะ คันมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์น้องจ๋า Channel น้ำเนเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ผมกับสาวเหล็กหลุดขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ